You can always tell when Allah remembers you. Just remember Allah, that's all you have to do. All you have to do to have Allah
ช่วงครบรถ สนับสนุนโดย Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด
Dhikr is reflection,
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงครบรถกับ Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาดในสัปดาห์นี้นะครับเราจะคุยกันอยู่ในเรื่องของขั้นตอนการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบยั่งยืนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมิสเตอร์ Dallee บังอนันต์ยาชรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันบริหารธุรกิจคาร์แคร์แห่งประเทศไทยหรือว่า Dallee อะคาเดมี่นะครับก็จะยังมาพูดคุยกับท่านผู้ชมต่อในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมครับเราคุยกันถึงเรื่องราวของหลักใหญ่ 5 รายการหรือว่า 5 factor ที่จะทำให้ธุรกิจคาร์แคร์ได้รับความสำเร็จแบบยั่งยืน เราคุยกันถึงเรื่องของทำเลที่ตั้งนะครับแล้วก็เรื่องของ place ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของงานก่อสร้าง งานแสงสี แล้วก็เรื่องราวของการดูทำเลที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่ากฎข้อบังคับของประเทศไทยด้วย ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ท่านผู้ชมสามารถติดต่อสอบถาม หรือว่ามาสมัครอบรมได้กับสถาบัน Dallee อะคาเดมี่ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับมีประเด็นอะไรที่มิสเตอร์ Dallee บังอนันต์ยาชรัตน์จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชม เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมพบกับมิสเตอร์ Dallee บังอนันต์ยาชรัตน์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับบังครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ที่คุยค้างไว้ถึงเรื่องราวของทำเลสถานที่นะครับและ
อือฮึ
การเลือกที่ตั้งต่างๆ ซึ่งก็คงจะให้ท่านผู้ชมนะที่สนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียด
ใช่ครับ ครับ
ต้องติดต่อและมาสมัครเรียนกับสถาบัน Dallee อะคาเดมี่ตรงนี้
ครับ
สัปดาห์นี้ ประเด็น 5 เรื่องเรื่องที่2ใช่ไหมที่จะต้องมาคุยต่อ
ครับ ในเรื่อง
เป็นเรื่องอะไรฮะบังครับวันนี้ฮะ
ครับก็คือต่อเนื่องในเรื่องของที่เราอยู่ในที่บอกว่าตั้งใจหรือความต้องการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จหนึ่งก็คือมีเรื่องตำแหน่งทำเลแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชมก็พอจะเข้าใจหรือเห็นโอกาสแล้วนะครับ
ครับ
ในเรื่องตำแหน่งทำเลก็มีโอกาสก็ปรึกษาหรือโทรเข้ามาในโอกาสหน้า
ครับ ครับ
เรื่องที่2ครับที่ขาดไม่ได้นะครับอยู่ใน factor 5อย่างก็คือด้าน บริหารบุคลากร
อื
ด้านงานบุคคล
มครับ
หรือ organization team
ครับครับ
นะครับจำเป็นต้องมีซึ่งวันนี้สิ่งที่
อืม
ผมจะเติมเต็มแล้วก็เติมเต็มความคิดของผู้ประกอบการคาร์แคร์คือส่วนใหญ่
ครับ อืม
หรือคนอยากทำส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คิดว่าคาร์แคร์ที่ทำเนี่ยคือทำลองดู
โอ้ครับ
ทำง่ายๆ ทำเล่นๆ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเข้าคอร์สอบรมหรือมีโอกาสคุยกัน one to one กับผมเนี่ย
ครับ
สิ่งใดก็ตามที่คุณจะทำคุณต้องมีเป้าหมายที่ต้องชัด
อื
คือต้องทำให้สำเร็จ
มครับครับ
ไม่ใช่ อยากทำลองดูถ้าคุณบอกลองดูอย่าทำ
อืม ไม่ต้องลอง
ต้อง ทำให้จริง
ต้องทำให้จริงเลย
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้น factor ตัวที่2เรื่องบุคลากรก็เช่นเดียวกันวันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆขององค์กรในทีมบริหารธุรกิจคาร์แคร์เนี่ย
ครับ
ผมจะใช้คำว่าธุรกิจคาร์แคร์
อืม
ทำไมต้องพูดคำนี้ครับอาจารย์ไพโรจน์เนื่องจากว่าต้องการให้
ครับ
owner business หรือนักลงทุนนี่
ครับ
คุณต้องเข้าใจว่านี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
อื มครับ
และความสำเร็จนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับคุณบริหารธุรกิจร้อยล้านพันล้าน
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นองค์กรหรือทีมจำเป็นต้องมี
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับถ้าเกิดว่าเรามองในเชิงของ business เริ่มต้นเราเป็น owner business ด้วยแต่ตำแหน่งแรกคือต้องมีตำแหน่งผู้จัดการ
ครับ ครับ
นะครับก็คือเป็น manager หรือผู้ที่ดูแลศูนย์คาร์แคร์เลย
อ๋อครับ
นะครับนั่นคือบุคลากรคนที่
ครับ
1ดูแลจัดการนะครับตามแผนตามที่เราได้กำหนดเอาไว้
คุณสมบัติเยอะไหมครับบางกรณีของผู้จัดการตรงนี้คุณสมบัติที่จะต้องมีอยู่
ครับ พื้นฐานแรกก็คือต้องเป็นมีภาวะเป็นผู้นำ
อืมครับ
มีความรับผิดชอบมีความเข้าใจในธุรกิจคาร์แคร์
อ๋อต้องมีประสบการณ์ด้วยอืม
มีความเข้าใจในธุรกิจงานบริการ
ครับ
แล้วก็สามารถที่บริหารจัดการกลุ่มได้
ครับ
นะครับตำแหน่งที่2ก็คือผู้ช่วย
ครับ
ก็จะมีแอดมินทำหน้าที่เป็นธุรการดูแลเรื่องการเงินคู่กันไป
อืม ครับ
นะครับตำแหน่งที่3ก็คือผู้ช่วยผู้จัดการ
ครับ
วันที่เราไม่อยู่อันนี้เป็น organize ที่สากลหรือ
อืม
standard เลย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี organize ที่รองลงมาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญมากเลย
ครับ อืม
ในงานบริการต้องคู่กับการขาย
ครับ
การขายต้องคู่กับการนำเสนอ
อืม
ตำแหน่งนี้เป็นหัวใจสำคัญของงานบริการ
เซลล์
เซลล์หรือ
ครับ
Service Advisor
อ๋อ
หรือพนักงานต้อนรับ
ครับครับ
หน่วยงานบริการไม่ว่าร้านอาหาร
อืม
นะครับหรือธุรกิจเกี่ยวกับงานขายต่างๆหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กร
ครับ ครับ
ขาดบุคลากรตำแหน่งนี้
อืม
และไม่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้
ครับ
และสุดท้ายธุรกิจก็คือจะปิดกิจการ
อืมเดินต่อไปไม่ได้
เดินต่อไปไม่ได้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นบุคลากรตรงนี้ตำแหน่งนี้สำคัญมากๆครับในงานบริการคาร์แคร์
อืมครับ
ก็คือตั้งแต่ให้ความรู้
ครับ
ตั้งแต่แนะนำ
ครับ
ตั้งแต่รับการบริการจากปริมาณรถต่อวันที่เข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณ30คันเนี่ย
ครับ
ตำแหน่งนี้ต้องมีประมาณ3คนขั้นต่ำตำแหน่งใส่เสื้อชัดเจน
อื ม ครับ
บุคลิกภาพชัดเจนเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้
ครับ อืม
ตำแหน่งนี้ต้องผ่านการฝึกอบรม
ครับ
นะครับนั่นคือที่บอกว่าตำแหน่งที่4แล้วนะฮะ1 เจ้าของ
ครับ
owner หรือผู้จัดการ
ครับ
2ผู้ช่วยนะครับผู้จัดการ
ครับ
3พนักงานแอดมินบัญชีการเงินอยู่ในตำแหน่ง1คนเป็น3คนละ
ครับ ครับ
ส่วนคนที่4หรือตำแหน่งที่4ก็คือพนักงานต้อนรับอีกประมาณ3คนเป็นประมาณ6ท่าน
ครับ อืม ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณรถนะครับตำแหน่ง under ลงไปรองลงไปที่สำคัญมากคือพนักงานคนขับรถ
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้หัวใจสำคัญของธุรกิจคาร์แคร์กำไรขาดทุนก็มีส่วนจากรถเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอ๋อครับ
นะครับ มันนี่คืออีกตำแหน่งหนึ่ง under ลงไปนะครับจะอยู่ในเลเวลเดียวกันถ้าตาม
ครับ
Organize Chart เนี่ย
ครับ
ตำแหน่งนี้เราเรียกว่าตำแหน่ง Supervisor
อ๋อ
ตำแหน่ง Supervisor อยู่ในงานของ Technician หรืองานบริการ
ครับ
เราก็จะแบ่งแผนกของปฏิบัติการออกเป็น3กลุ่ม
ครับ
กลุ่มที่1คือพนักงานทางด้าน car wash
ล้างรถ
แผนกเปียก
อ๋อครับ
โซนเปียก bay เปียกนะครับอยู่ประมาณ2คน
ครับ
ต่อมาในเรื่องของรถล้างอัดฉีดล้างสีดูดฝุ่นเนี่ย
ครับ
จะอยู่ในแผนกแห้ง
อืม
รถ1คันเนี่ยเราจะบริหารในการทำความสะอาดโซนแห้ง
ครับ
เปียกนี่ใช้2คนรถ1คันประมาณ5นาที
ครับ
จบกระบวนการในเปียกเปียกมายังโซนแห้ง
ครับ
โซนแห้งเราเรียกว่า dry zone dry zone ก็จะมีพื้นที่ของคาร์แคร์ถ้าเปียก2ช่อง
อ๋อ
แห้งก็ต้อง4ช่องเพราะคอย standby รถจอด4คัน
อืม ครับครับ
ต่อคันใช้บุคลากรประมาณ3คนต่อคัน
โอ
นี่คือขั้นต่ำนะฮะ
้ครับครับ
ในโซนแห้ง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราล้างรถโซนเพียง5นาทีมาตรฐานมืออาชีพล้างรถโซนแห้งนี่ จะอยู่ประมาณไม่เกิน20นาที
ครับ
พอรถ1คันกระบวนการแล้วเสร็จนี่
25 นาที
ก็ประมาณไม่เกิน25หรือ30นาทีต่อมาตำแหน่งบุคลากรที่สำคัญอาจารย์ไพโรจน์ได้ยินคำว่า
อืม ครับ
car detailing
อื
พลังงานตรงนี้สำคัญ
มเก็บรายละเอียดใช่ไหมฮะตรงนี้
นะครับก็คือเก็บรายละเอียดเรื่องของงานขัดสีเคลือบสี
ครับ อืม
อีกประมาณ 1-2 ท่าน
ครับ
และอาจารย์ไพโรจน์ก็ได้ยินคำว่า car spa ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ในเรื่องของการทำความสะอาดภายใน
อืม
ดูแลเรื่องสุขภาพ
ครับ
ของการเราขับรถหายใจเข้ามาสูดกลิ่นเข้ามาบางท่านที่บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงสัตว์ในรถทานอาหารในรถสูบบุหรี่ในรถ
ครับ อืม ครับ
ในรถของเราจะเป็นแหล่งหมักหมมเชื้อโรค
โอ
อันนี้เราเรียกว่างาน
้
car spa
ครับ
นะครับก็ใช้บุคลากรอีกประมาณ2คน
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของทีมงานบุคลากรนะครับรวมแล้วก็อยู่ประมาณนะครับอยู่ประมาณ
ครับ
12-15 ท่าน
อ๋อต่อหนึ่งศูนย์
นะ ต่อ1ศูนย์
ศูนย์ที่ว่า15ท่านเนี่ย
มีปริมาณรถ
ไซส์ขนาดใหญ่ขนาดไหนฮะ
ถ้าไซส์เรามองอันดับแรกก็คือการตอบสนองของลูกค้าต่อวันอยู่ประมาณ30คัน
ครับ อ๋อ30คนต้องมีประมาณ15คน12ถึง 15คน
ครับผม เพราะฉะนั้นบุคลากรต้องผ่านการฝึกอบรม
นานไหมครับบัง
ถ้าเน้นในคนที่ทำงานเป็นภาคปฏิบัติเนี่ย
ครับ
อบรมตรงนี้นะครับถ้าเกิดผ่านคอร์สอบรมกับเราเนี่ยเราใช้เวลาแค่2อาทิตย์2สัปดาห์
ครับ
สามารถทำงานได้เลยแล้วความชำนาญขึ้นอยู่กับการฝึกฝนกลายเป็น
อืม การฝึกฝน
experience
ตรงนี้เนี่ยถามว่าบริหารรถให้สะอาดหมายถึงดูแลรถให้สะอาดกับดูแลคนให้ทำความสะอาดรถให้สะอาด
อือฮึ อ่าฮะ
อันไหนยากกว่ากัน
โอเคถ้าตอบแบบจิตวิทยาเลยนะฮะ
ครับ
คนที่ ดูได้เลยถ้ารถของคนไหนสะอาดรถของคนไหนสวยไปดูเลยครับคนขับรถก็สะอาด
ครับ ครับ ครับ
คนขับรถก็สวยจริงไหมอาจารย์ว่า
อ๋อครับครับ
แล้วก็ไปดูเลยคนไหนที่ตัวเองแต่งตัวมอซออันนี้เราพูดกันนะ
ครับ
ไปดูรถของเขาว่าไม่เคยล้างเลยจริงไหมจริงฮะ
อืมครับครับ
เช่นเดียวกันเรื่อง mindset ตรงนี้
ครับ
จิตวิทยานี้เราก็ต้องฝึกเด็กของเราให้มีความรักรถ
อืม ครับ
รักความสะอาดรักความสวยงามครับ
ครับ
เขาก็จะใส่ใจทุกซอกทุกมุมนั่นคือ
อืม ครับ คือต้องสร้างตั้งแต่อุปนิสัยส่วนตัวขึ้นมาก่อนเลยแล้วมันจะถ่ายทอดออกไปกับคนภายนอกคนที่มาอยู่ในแวดล้อมเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าอะไรต่างๆที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับ
โอ้สำคัญมากๆเลยนะฮะ
นี่คือบุคลากร
ครับ
แล้วก็เรื่องความซื่อสัตย์
ทั้งหมดนี้ ความซื่อสัตย์ครับผม
เรื่องของความเป็นระเบียบ
ครับ
เรื่องของความปลอดภัย
อืม
เรื่องของมารยาทละเอียดอ่อนมากๆครับ
คือเรื่องของการจัดโซนในเรื่องของโซนนิ่ง
อ่าฮะ
เรื่องของการปฏิบัติการหรือว่าการ service ต่างๆนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ ใช่
แต่อีกด้านหนึ่งคือในด้านของการอบรมด้านต่างๆที่จะมีผลต่อการทำธุรกิจนั้นให้ประสบความสำเร็จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องคุยกันต่อไป
ครับ ครับ ใช่
เอาละครับวันนี้เราคุยกันไปแล้วถึง2เรื่องใน2สัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วคุยถึงเรื่องทำเลวันนี้คุยถึงเรื่องบุคลากรซึ่งยังมีรายละเอียดเชิงลึกอย่างที่บอกไว้นะฮะจะอบรมให้เขาเป็นบุคคลที่ใส่ใจในรายละเอียดจริงๆเริ่มจากตัวเองและนำไปสู่งานที่เขาทำอยู่อย่างไรทั้งหมดเนี่ยเราคุยกันในรายการไม่ได้ ท่านผู้ชมต้องติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ครับ ติดต่อมาที่ Dallee Academy อย่างน้อยมา take course อบรมในเรื่องราวเหล่านี้ และสามารถที่จะนำไปต่อยอด เอาไปปฏิบัติกับตนเองที่บ้านหรือคนในครอบครัว หรือแม้แต่ต่อยอดในทางธุรกิจก็ได้ครับ ติดต่อมาได้เลยนะฮะตามหมายเลขที่ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้เลยสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องขอบคุณมิสเตอร์ Dallee นะฮะบางอนันต์ยาชรัตน์ซึ่งนำเรื่องราวดีๆ
ครับ
อย่างนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ซึ่งผมมั่นใจว่า
อือฮึ
สามารถจะนำไปใช้ได้กับธุรกิจ หรือว่าในรายละเอียดของชีวิตของแต่ละคนที่สามารถนำไปปฏิบัติได้มากมายเลยทีเดียว
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนะฮะแต่ว่า รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับสัปดาห์นี้พบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในช่วงต่อไปของ TUMMAHAKIN ช่วงของทำมาหากินพาชิมครับ
สนับสนุนโดย Dallee ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด